สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ช่องกับอ้อมกอดชอบรีวิวค่ะ ตอนนี้นะคะอ้อมอยู่ที่ CCC Auto อุบลราชธานีค่ะ อ้อมจะมาซื้อรถนะคะ ที่บ้านอ้อมแล้วก็อ้อมเนี่ยก็รออยู่ด้านในไปกันเลย อุ้ยร้อนมากเลยทุกคนป้าปะ อุ้ย และตอนนี้ค่ะอ้อมก็อยู่ที่ Great Wall Motor CCC Auto อุบลราชธานีค่ะ เป็นโชว์รูมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะ ตอนนี้เพื่อนๆค่ะรู้ไหมคะว่าโชว์รูมที่นี่คือใหญ่มากอลังการมาก แล้วเดี๋ยวอ้อมจะมาซื้อรถนะคะ ซึ่งอ้อมเนี่ยก็ได้ทำเอกสารคร่าวๆไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้อ้อมไม่ได้มาคนเดียวนะคะอ้อมมีผู้ช่วยด้วยค่ะ ขอแนะนำน้องจอยรี่ค่ะ วู
สวัสดีค่ะ
้ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวสักนิดหนึ่งค่ะ
I am Joy Great Wall Motor อุบลราชธานีค่ะ
เย้ น้องจอยค่ะที่โชว์รูมของที่อุบลเนี่ย แบบมีอะไรเด่นน่าสนใจบ้างคะ
โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในภาคอีสานเลย
อุ้ยใหญ่สุดในภาคอีสาน
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องรับรองนะคะสถานที่ให้เด็กวิ่งเล่นนะคะไม่ว่าศูนย์
โอ้โห
service ที่ครบวงจรด้วยค่ะ
ก็คือเยอะมากนะคะ อ้อมก็เลยตัดสินใจซื้อรถที่นี่ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องแพนดูคร่าวๆนะคะ ว่าโชว์รูมของเขาเนี่ยคือใหญ่จริงๆ เข้ามาแบบโอ้โห พื้นที่เยอะมากอลังการงานสร้างจริงๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวอ้อมกับน้องจอยจะพาไปดูแต่ละโซนนะคะ ไปดูกันเลย แล้วตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ห้องพักลูกค้าใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้วค่ะพี่อ้อม ไม่ว่าจะเป็นทีวีนะคะโต๊ะเก้าอี้
อุ๊ยทีวีคือ ใหญ่มากทุกคน เวลาที่บอกว่าเรามาศูนย์ใช่ไหมแล้วก็แบบว่ามีที่นั่งพักเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มุมนี้
น้ำดื่
เฮ้ยน้ำดื่มก็มีค่ะท่านผู้ชมค่ะอุ๊ยเขามีแบรนด์ของเขานะคะน้ำดื่มดูสิโอ้โห
ม ใช่แล้วค่ะ
และนอกจากจะมีน้ำดื่มนะคะอ่ะเราลองไปนั่งกันก่อนเลยเฮ้ย
นี่โซฟานุ่มนะคะนั่งสบายด้วยค่ะพี่อ้อม
ที่นั่งเขาเยอะมากๆ แล้วก็นี่เลยค่ะ ระหว่างที่เรานั่งอยากจะดูทีวีหรือว่าอยากจะดื่มน้ำนะคะ เราก็สามารถศึกษาพวกแอปพลิเคชันได้เลย
ใช่แล้ว
ข้อหนึ่งที่ชอบเนาะของ Great Wall Motor ก็คือว่าเขาจะมีแอปพลิเคชันของเขา เราสามารถเช็คในเรื่องของการจอง ต่างๆ แบบพวกศูนย์บริการอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาผ่านแอปพลิเคชันได้เลย
ใช่แล้วง่ายสะดวกสบายมากๆเลย
นี่ ใช่ค่ะ อีกอย่างก็คือว่าที่นั่งสบายเนาะ <laughs> ทำไมแบบ
นุ่ม นอนได้เลยอ่ะ
เหมือนแบบอยากจะนอนมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะค่อยมามุมนี้อีกหนึ่งรอบเนาะพูดคุยกันว่าเหตุผลทำไมแบบว่าอ้อมถึงเลือกซื้อรถนะคะของ Great Wall Motor ค่ะ แต่ว่าได้ยินว่าเขามีโซนของกาแฟด้วยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะพาพี่อ้อมไปทานกาแฟสดด้วย
จัดไปตามไปดูกันค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะอ้อมกับน้องจอยนะคะ ก็อยู่โซนของกาแฟค่ะ อันนี้เป็นกาแฟสดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นกาแฟสดหอมกลมกล่อมด้วยนะคะพี่อ้อม
โอ้โหนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะว่าเครื่องกาแฟอะไรของเขาอ่ะอยู่มุมไหน นี่ใช่ไหมเอ
อยู่ด้านห่ลังของเรานี่ค่ะพี่อ้อม
ย วิคือแบบว่าเขามีเป็นเครื่องชงกาแฟสดแล้วก็เมล็ดกาแฟครบ
ใช่ค่ะ
แบบเบ็ดเสร็จเลยไม่ได้มีแค่กาแฟนะ คนที่แบบว่าไม่กินกาแฟก็มีเหมือนกันใช่ไหมโกโก้อะไรอย่างเงี้ย
มีชาโกโก้อะไรน้ำแดงมีให้ครบค่ะ
เฮ้ยนี่ไงเขาก็มีผงด้วยนะคะ ขนมเอ่ยอะไรเอ่ย <laughs> เล่นมุกเล่นมุก <laughs> ขนมก็มี
อ่า
นี่ ใครที่บอกว่าหิวอยากจะทานขนมนะคะ ที่ Great Wall Motor CCC Auto เขาก็มีบริการ service ที่ครบครันเลยค่ะอุ้ยมุมกาแฟน่ารักมากๆ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูมุมอื่นๆกันบ้างไปดูเลยค่ะ แล้วถ้าเดินออกมานะคะ เผื่อว่าบางคนอยากจะแบบเดินมาชมรถเนี่ยเขาก็มีรถโชว์เลย โดยเฉพาะรุ่นมาใหม่ด้วยเฮ้ยรุ่นอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นรุ่น ORA Good Cat รุ่น GT ค่ะพี่อ้อม เป็นรุ่นพิเศษด้วย
GT
มีชุดแต่งรอบคันเลย
ก็คือรุ่นนี้จะเป็นแบบ Limited Edition ใช่ไหมเป็นชุดแต่ง
ใช่แล้วค่ะพี่อ้อม
GT แบบพิเศษ
ใช่ภายในก็เป็น
อ้าวโห
two-tone ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะพี่อ้อม
เรามาถึง Ora Good Cat รุ่น GT ทั้งที ขอพาไปดูสักนิดนึง
ได้เลย
อ่ะไปฝั่งนู้นก่อนเลยเนาะ ช่างภาพตามไปเลย
ข้างในดูสวยมากเลยค่ะพี่อ้อม
เฮ้ย
มี สี two-tone ตัดด้วยสีดำกับสีแดง
เอ้ยจะบอกว่าข้างในมันสวยมากค่ะท่านผู้ชม โดยเฉพาะการออกแบบดีไซน์เนี่ย
ใช่แล้ว
เป็นแบบ two-tone เนาะอย่างที่บอกดำตัดแดง แล้วแบบว่าทุกอย่างของเขาการออกแบบของเขาคือสวยหรูหรามากค่ะ <laughs> อ่ะให้ดู GT คร่าวๆ ใครที่อยากจะมาชมต้องมาที่ Great Wall Motor นะคะ โชว์รูมของอุบลราชธานีค่ะ นอกจากบริเวณโซนด้านนอกเนี่ยจะมีรถ Ora Good Cat GT ให้ได้ชมแล้วเนาะ ในโชว์รูมของเขาก็มีรุ่นอื่นๆด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูเลยนี่
ฝั่งนู้นเลยค่ะพี่ออม
จริงๆจะบอกว่านอกจากจะมีรถโชว์ ก็จะมีตัว test drive ด้วย
ใช่ค่ะ มีรถทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น ORA Good Cat นะคะ Haval Jolion Haval H6 นะคะ มีรถทดลองขับทุกรุ่นเลย
ว้าวนะคะอ่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ กับ Haval H6 นั่นเอง เฮ้ย เขาบอกว่ามีรุ่นแบบ Plug-in Hybrid ด้วยใช่ไหม
ใช่ มี plug-in hybrid ด้วยแหละค่ะพี่อ้อม ตัวนี้ก็คือไม่ต้องรอรถนานเลย สามารถจองแล้วก็ run คิว รอรถมาเลยพี่อ้อม
ว้าว ใช่ค่ะ แล้วก็รุ่นที่อ้อมจะซื้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ นั่นก็คือ
Haval Jolion
เย้ สวยมากแต่ว่าอ้อมไม่ได้เอาสีแดงนะ
อ่า
อ้อมชอบสีขาวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าสักนิดนึงของเจ้า
ใช่แล้ว
Haval Jolion นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเซ็นเอกสารนะคะ แล้วก็รับรถเลย เพราะว่าน้องจอยบอกว่ารถมาถึงวันนี้ด้วยอุ้ย
ใช่แล้วค่ะ
โชคดี
มาจากโรงงานสดๆ ใหม่ๆเลย
ถูกต้องและนี่นะคะก็คือมุมของ accessory อู้
ใช่แล้วค่ะ เยอะมากเลยค่ะพี่อ้อม
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะคะวิดีโอติดรถยนต์ โอ้โหนี่พี่อ้อมค่ะบันทึกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ว้าว คือกล้องดีมาก
ในราคาไม่แพงเลยนะคะพี่อ้อม ก็คือถ้าอุปก่รณ์ชิ้นไหนที่ติดในวันรับรถของเราจะรับประกันพร้อมกับตัวรถนั้น
ใช
5 ปี
5 ปีเลย
ใช่เลยค่ะพี่อ้อม
โอ้โห
นี่
แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง
มีคิ้วบันไดขอบประตูค่ะพี่อ้อม
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Ora Good Cat เนาะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นของคิ้วกันศาสตร์ของฮาวาว
โอ้โห
อันนี้เป็นคิ้ว scuff plate ของตัวกันรอยนะคะ ของฮาวาวเหมือนกัน มีไฟด้วยพี่อ้อม
อ๋อตัวนี้มีไฟด้วย
<laughs> ใช่
จะบอกว่านอกจากเราแต่งหน้ามีคิ้วแล้วรถก็ต้องมีคิ้วนะคะทุกคน
ใช่เหมือนกัน
คิ้วเยอะกว่าเราอีก เออ มุมนี้เป็นอะไรบ้าง
ตัวนี้จะเป็นแผ่นกันรอยด้านหลังนะคะ ของฮาวาวเหมือนกันเวลาพี่อ้อมจะใส่ของอะไรอย่างเงี้ย เอาของไปวางมันก็จะกันรอยได้ดีด้วย
โอ้โห และเดี๋ยวเราจะนะคะ ก็คือจริงๆบอกว่า accessory ของเขาเยอะมากๆเนาะ เราอาจจะขึ้นให้ดูแต่ว่าไม่ได้โชว์ราคานะคะ เดี๋ยวขึ้น insert ให้ทุกคนดูเผื่อว่าใครที่แบบมาซื้อรถแล้ว อยากจะได้ accessory เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ทีมงานไฟแนนซ์มารอแล้ว เดี๋ยวอ้อมขอตัวไปเซ็นเอกสารสักแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่อ้อมเราก็ทำสัญญานะคะกับทางเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์คอยให้บริการที่โชว์รูมนะคะ ตอนนี้พี่อ้อมกำลังทำสัญญาค่ะ
ปะเพราะว่าตอนนี้ใครที่เข้ามาที่โชว์รูมแล้วยังไม่เคยได้ test รถเนาะเดี๋ยวเราสองคนจะพาไป test ค่ะ เพราะว่ารุ่นของ Jolion เนี่ยเขาจะมีตัวที่แบบว่าถอยจอดอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะพี่อ้อม มีระบบช่วยจอดด้วย
ถูกต้องเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่คันไหนเอ่ย
สีเทาเลยค่ะพี่อ้อม
เย้ ไปค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมเราสองคนนะคะ ก็อยู่ที่รถของ Haval Jolion ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ก็เขาบอกว่าเป็นรุ่น Ultra ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะพี่อ้อม
โทนสีเขาจะเป็นแบบ three tone นะคะ จะมีเป็นสีเขาเรียกว่าสีอะไรเอ่ย
สีเป็นสีครีม สีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อ้อมออก
ตัดด้วย rose gold นะคะ
ครีมครีมนิดนึง
โอ้โห โอเค เราจะลองขับขี่เลยไหมคะ
ไปเลยค่ะพี่อ้อม
ไปเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูสมรรถนะของเขา จะบอกว่าอ้อมได้ลอง test drive แล้วนะทุกคนขับดีมาก ชอบมากก็เลยทำให้แบบตัดสินใจที่จะซื้อด้วยนะคะ นิ่มมากค่ะทุกคนตอนนี้ที่นั่งอยู่โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ย ไปดูนะคะวิธีช่วยถอยจอด ไปกันเลย เจ้าสาวคนสวยของเรานะคะ <laughs> เปิดอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่า จะมีทดสอบในเรื่องของระบบถอยจอดนะคะ ถ้าเปิดเราทำไมเท่ขนาดนั้นคะ
ต้องใช้เท้าถีบออกถึงจะออกค่ะพี่อ้อม
เก๋มากนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทดสอบ ระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เริ่มต้นนะคะ แล้วก็ไปกดตรงฟังก์ชันระบบช่วยจอดนะคะ
กรุณาเลือกวิธีการจอดรถ
เขาให้เราเลือกวิธีการจอดรถ เราจะจอดฝั่งซ้ายเราตีไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายค่ะ ถ้าเราเลือกฝั่งขวา เราตีไฟเลี้ยวฝั่งขวา
เหยียบเบรก
แล้วก็ขับเข้าไปเลยให้
เดี๋ยว
ระบบต่างๆค้นหาที่จอดรถให้เรานะคะ
ระบบจะค้นหาที่จอด
เราจะจอดแบบ
โปรดเลือกวิธี
คู่ขนานค่ะพี่อ้อม
โอ้โห
เขาก็จะมีระบบให้เราทำ
กดสวิตช์จอดรถค้างไว้2 วินาทีเพื่อเริ่มจอดรถอัตโนมัติ
เราก็กดสวิตช์ค้างไว้2วิ
โปรดปล่อยสวิตช์จอด
ปล่อยมือ ปล่อยเท้าได้เลยค่ะพี่อ้อม
เราจะให้ดูนะคะว่านี่ค่ะ
กำลังจอด
ไม่ใช่ผีหลอกใช่ไหมน้องจอย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ได้ตลอดเวลา
นี่
รถคือจอดให้เองนะคะ ชอบมากเลยเนาะสำหรับคนขี้เกียจ
ใช่แล้ว <laughs> เป็นระบบตัวช่วยเหลือการขับขี่เวลาจอดเนี้ย จอดง่ายมากๆเลยค่ะพี่อ้อม ถอยปุ๊บโยกซ้ายขวาแค่นั้นเองจบเลย
นี่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาให้ดูนะ
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรโอ๊ย
หลับยังได้เลยอ่ะ
นอนอยู่หรือเปล่าเนี่ยอะไรจะสบายขนาดนั้น
<laughs> น่า
โอ้โห
โอ้โห
อุ๊ย
เรียบร้อยแล้วอ่ะ น
โอ้โห
ี่
ทุกคนค่ะ เดี๋ยวอ้อมพาไปดูด้านนอกแป๊บหนึ่งว่าเขาถอยแล้วเป็นยังไงบ้าง
การจอดรถอัตโนมัติสำเร็จโปรดให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถด้วยตนเอง
ว้าว
นี่เราสามารถดูผ่านกล้องตรงนี้ก็ได้
อ๋อดูผ่านกล้องได
ใช่ค่ะหรือไม่พี่อ้อมลองไปเก็บภาพด้านนอกได้เลย
้ อ่ะ ทุกคนค่ะระบบช่วยถอยจอดนะคะ นี่ เฮ้ยคือจอดเป๊ะมากจอดดีมากนี่คือบริเวณด้านหน้านะคะ
เจอ
ที่เขาช่วยถอยจอด นอกจากจะมีระบบช่วยจอดแล้วก็คือมีระบบอะไรอีกนะคะ
เขาจะมีระบบช่วยให้เราออกจากช่องจอดได้ง่ายด้วยค่ะพี่อ้อมกดระบบเดิมค่ะ
โอ้โห
ฟังก์ชันจอดอัตโนมัติ
กรุณาเลือกวิธีการจอดรถ
เราจะเอาหน้าออกค่ะพี่อ้อม แล้วตีไฟเลี้ยวส่งสัญญาณให้เขา
โปรดใช้สวิตช์ไฟเลี้ยวเพื่อเลือก
ฝั่งขวาค่ะ ปุ๊บ
เหยียบเบรกแล้วกดสวิตช์จอดรถค้างไว้2 วินาที
แตะเบรกค่ะ 2 วินาที
จนกว่า
ปล่อยสวิตช์ปล่อยมือ
โปรดปล่อย
ปล่อยเท้าค่ะ เขาจะออกให้เราในรูปแบบเฉียงค่ะพี่อ้อม
โอ้โห
กำลังจอดรถอัต โนมัติ โปรดทราบพร้อมที่จะเบรก
โอ้โห
ตลอดเวลา
อุ๊ยก็คือแบบ
<laughs> เสียวบ้าง
เนี่ยเห็นไหมคะเขาจัดการให้หมดเลยค่ะทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นกล้องเซ็นเซอร์นะคะคำนวณให้หมดแล้วนะคะตัวนี้ก็คือสบายเลย
อันนี้ ยังกับผีหลอกนะแต่ไม่ใช่นะทุกคนมันเป็น
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> มันเป็นเทคโนโลยีมาใหม่
<laughs>
เฮ้ยสุดยอดมากเอาใจสายแม่บ้านที่แบบว่าอาจจะเข้าซองไม่เป็น
ใช่ค่ะ
จอดไม่เก่งอะไรแบบนี้
ออกแล้วพี่อ้อมง่ายเลย
ออกแล้วโอ้โหสุดยอด
การจอดรถอัตโนมัติสำเร็จ โปรดให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถด้วยตัว
มีคำสั่งบอกด้วย
โอ้โห มีคำสั่งบอกเนาะเดี๋ยวตอนนี้พี่อยากลอง test drive อ่ะ
ได้เลยค่ะพี่อ้อม
โอเค ตอนนี้นะคะอ้อมกับน้องจอยสลับกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอ้อมจะมา test drive เจ้า Haval Jolion ค่ะทุกคนอ้อมอยากจะให้ดูว่าเกียร์ของเขาไม่เหมือนทั่วไปอ่ะเขาเรียกเกียร์อะไรคะเนี่ย
เป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะพี่อ้อมเป็นเกียร์
โอ้โห
electronic shifter นะคะเป็นการปรับเกียร์ให้เองอัตโนมัติอีกด้วยค่ะพี่อ้อม
ว้าวอ่ะโอเคเดี๋ยวอ้อมจะลองขับเนาะนี่เกียร์ดีแล้วตื่นเต้นจัง
<laughs> ไปเลยค่ะพี่อ้อม
เฮ้ย ทุกคน คือขับดีมากอ่ะขับนิ่มมากเลยอ่ะ โอ้โห แดดอะไรขนาดนั้น ขับดีมากค่ะทุกคนแล้วก็แบบโหมดการขับขี่เขาก็มีให้เลือกหลายโหมดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะโหมดการขับขี่ของเรามีให้เลือกทั้ง4โหมดเลยค่ะพี่อ้อม
อือหือ
อุ๊ พวงมาลัยก็ยังมีช่วยผ่อนแรงพวงมาลัยให้ด้วยนะคะตอนนี้อยู่ในโหมดสบายแต่ถ้าพี่อ้อมเดินทางไกลทางตรงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พวงมาลัยหนักขึ้นพี่อ้อมกดสปอร์ตได้เลยก็จะรู้สึกกระชับมือมากยิ่งขึ้น
โอ้โห แบบนี้นี่เองนะคะเฮ้ยสุดยอดมากทุกคนค่ะคือแบบว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะที่อ้อมรู้สึกว่าฟังก์ชันแล้วก็การขับขี่ของเขาเนี่ยแบบค่อนข้างสบายอย่างมากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เนี่ยกดแค่นั้นเองก็คือเป็นการจอด นะคะนี่ก็คือการทำงานง่ายมากๆ
แถมดึงเบรกมือให้อีกด้วยเพราะว่าเขาทำงานคู่กันเลยใช่ค่ะพี่อ้อม
ก็คือ ทำงานคู่กันเลยเนาะ โอ้โหโอเคเดี๋ยวขอเอารถจอดแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยด้านบนก่อนที่จะรับรถเนาะ
ได้เลยค่ะพี่อ้อม